ครับ สองดอกครับก็แดงจักเนาะ อืมครับ
ปาด
โอ
กอแดง
้
ดอกใหญ่แท้เนาะ
ครับ อืมหมก ผ่าน ไปเห็นหมูแล้วเนาะ
จ้ะ บ้านไว้ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนครับวันนี้เราปลาเข้าป่าเข้าดอยหาเห็ดก่อแดง เห็ดละโงกเห็ดผึ้งเนาะครับผม
จ้า
วันนี้เขาจะไปขึ้นไปดอยทางไหนครับ
จ้าพิกัดอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่เนาะจ้ะ
ครับพูดกันครับวันนี้จะมา เห็ดก่อแดงเห็ดต่อไปก่อนเนาะครับ
จ้า
ชมด้วยกันครับ อืมครับ
อืมกอแดงจ้ะ กอแดงก็แห้งอะเนาะฝนบ่ตก
ครับ อืมปลาไม่ขึ้นไข่ครับ
โอ้ย
ปลานี่ทำหาน้องเตือนเนาะ
จ้ามังดอกหน่อยก็มีโอ้
โอ
ยเสียดาย้
เหมาะขนาด
คุณนะ ฝนก็บ่ตก
ครับ
อืม
อืม งามอยู่เนาะ
ยัง
ครับ
สีดอกเว้ย
อืม
สองดอก
ครับ ดอกงามอยู่เนาะ
โอ้ย แม่งกิน
ได้อยู่ได้อยู่แมงเป็นกัด อืมครับ
ดอกนึงจ้ะ
ไปเลยไปแล้ว แดง เป็นจีครับเนาะ นี่หมูก็ อืม หมูคนมีตั้งเพ่อืม
อืมแตก เป็นดอกไม้แล้ว
ครับ
แดง
อืมครับ เปิด
มันเห็นหลายดอก
ครับ ผึ้งข้าว ดอกของงามเลยเนาะ
จ้ะ
อืม โอ้ ดอกข้างในก่อนครับ
นี่นะ
ครับโอ้เท่าเนาะ
อืมอืม บ่ได้เก็บเพชรก็แดงหลายมือคิดฮอดที่กันได้นี่
จี ครับ
มันเป็นเหี่ยวเดียน
ดองครับ
แตกหมดแล้วเนาะ
บานครับ ต้องบานหมด
เฮ้ย
โอ้บานงามอยู่เนาะ
เหลือง มองบนช่วยออกมันก็ออกเนาะ
ครับ อืมอืม บานเหมาะบานงามครับนี่
อ่ะ
โอ้ อืมครับ อืม
ออกเมื่อวานนี่เองมื้อนี้บ้านแล้วเนาะ
ครับ ไปดอยหนึ่งก็ยังดอยหนึ่งเนาะ
ปลาเห็ดกอแดงเขาก็ออกคือกันเห็ดละโงกเนาะ
ครับ
เอาไปหนึ่งเห็ดสมนะจ๊ะเนาะ
ครับ
เสียบเอาตำปนก็แซ่บ เห็ดละโงกบ้านเฮายังดอกใหญ่เนาะ ทางทางดอยเห็ดกอแดง
ครับ
โอ้ย มาเมื่อวานตอนแรกคือสิได้พอดี <laughs> กำลังเป็นจุ่มขึ้น
เกือบมาทันเนาะ
อ๋อเห็ดผึ่งคู่กัน
อืม โอ้
เห็ดผึ่งเหลืองทองคำเนาะจ้ะ
ครับโอ้ อีกจัดเหมาะเนาะ ดอกมันเท่า ตัวแดงจี ผึ้งไข่
แม่กิน
ครับ ครับ
กอแดงหนึ่งดอก
ตะไคร้กำลังจีเนาะ เหมาะเลย
จ้ะ
ตะโงก
เห็ดตะไคร้
ไม่เน่าเนาะ
กำลัง จุ่มงามๆเนาะ
ครับ ก้อยนะเหมือน อืมครับ
ดินซุ่ม โอ้ยงอดบ่ออก ละโงกดอกนึง เห็ดตะไคร้ดอกนึงนะจ๊ะ
บน <laughs> ดอกเดียว
จุ่มเห็ดไข่จ้ะ
ครับ ตะไคร้ก็ดอกงามเนาะฝนมาตกใส่เปิ่น
จ้ะ
โอ้จีจี
เห็ดตะไคร้ก็เริ่มออก
ครับ ออกนักออกหลายเนาะ <laughs> ครับ
จีเพิ่นเนาะ
เป็นไงเป็นไงบานเนาะ บานมันจะงามอยู่
มีไตไม่ไหนเหรอ
ครับ อืม ครับ อืมบานงาม
ไปทีละด่านนะเด้
ครับด้านละดอกสองดอก อืมครับ
ปาด
โอ
กอแดง
้
ดอกใหญ่แท้เนาะ
ครับ
เพิ่นได้น้ำฝนพ่ออ่อยๆเนาะฝนเนาะ
ครับ แดงบานครับ
เห็ดผึ้งแดงบ้านแต่เพิ่นแข็ง
อืมหก บาน ไปเห็นหมูแล้วเนาะ
จ้ะ บ้านไว้คักเนาะ
ครับ
ถอดปอกมันออกค่ะ ปอกมันอ่อน แต่แต่ดอกบ้านเนาะ
จูมอันเดียว
ละโงกแดง ถ้าอะไรขึ้น
อ๋อ สองดอก ใกล้ๆกัน
ดอกบาน
ครับ สองดอกครับก็แดงจุดเนาะ ก็แดงครับเนาะ
กอแดงโอ้ดอกงามค่ะ
ครับ
อืมกำลังบานเนาะ
ครับ ดอกเดียวเนาะ ครับ
เห็ดกอแดงยังออกบ้านหลายเนาะ
ครับ
ออกโคมละดอกสองดอก
ละโงก ครับ
ได้น้ำฝนได้ซุ่มขึ้นมาใหม่วะ
ครับ
พูดดอก
หน้าก็แตกเลย <laughs> ที่หันหน้าแตก
อืมดอกยังงาม
ครับ
อืม
อืม
โอ้โห มีบ้าน เนาะ
หน้าแตก
บ้านนาแตก
สอง ครับ แมงกิน ครับ
สามดอกนี่ดีได้ หน้าแตก ฝนตกมาแห้งแล้วเนาะ
ครับ อืมจี
เจอจี มันจุ่มแห่เนาะ
ครับ
บ้านยังอ่ะ
เอาเนาะ บาน
บ้านยังอ่ะ
อืมครับ บาน ครับ อืม ได้อยู่ครับ อ่าครับ ตัวแดงบาน
สุดสองผ่านไปแล้วเนาะ
ครับ อืมเห็ดระโงก
โอ้ยท่านแต่ยังอยู่หล่น
อยู่
ผึ่งนกยุ่งนะจ๊ะ นี่จ้ะดอกนึง
ผลงานของเขาครับโอ้พอได้พอหมานครับวันนี้
พอได้หนึ่งพอได้แกล้งอยู่เนาะจ้ะเนาะ
ครับ เห็ดละโงกเห็ดผึ้งเห็ดกอแดงเนาะ
จ้า
ครับ พอได้อยู่ครับ
หมานอยู่รอบนอกกันนี่เนาะเดี๋ยวมื้ออื่นเราค่อยไปข้างในกันต่อเนาะจ้ะ
ครับ ครับ ครับผม
เพื่อข้างในเพิ่นออกเนาะรอบนอกยังออกอยู่
ไป ครับผม ครับ
จ้า
ครับวันนี้ก็ลาปีละน้องปิ๊กบ้านก่อนเนอะนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเหนือพาลุย channel ครับทางเพจทาง YouTube ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเนอะนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า